อ่าเริ่มแล้ว
ไม่ถ่ายผมก่อนเล่า
อ่าคุณรายงานหน่อย
เอ่อช่วงนี้เราเข้าสู่ การแข่งขันกีฬาครับผม สปอร์ตแฟน ไอทีเอส ปะทะ อะไรวะ
อะไร
จังหวัดอะไรวะเลยชุมพรมาประจวบครับ เชิญชมเลยครับทางนี้ครับ
เดี๋ยวฝั่งใครอะฝั่ง
แยกกันหน่อยแยกกันหน่อย
แจ็ค มาเดี๋ยวกันไปเดี๋ยวกัน เดี๋ยว
โอ้ยโทษที
อะไรวะกองหน้า เฮ้ย
เหมือนกันเลย
กองหน้าฝั่งนี้ อะไรวะ
ไม่ทันไม่เห็นช่อง ของหน้าไม่คมบอก
รายงานด้วยรายงานด้วยดิ ภาคหน่อยภาคหน่อย
ไม่รู้จะพากไงอ่ะ
ใจกระชากโอ้โหโดนตัดบอลโดยบอลครับเฮ้ยเอา
ได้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 
เร็วเร็วเทพมา
ได้ดิผมได้
พิษณุนิมกัด
หลัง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 ยังไม่โดนบอลเลยยังไม่โดนบอลเลย
นี่เฮียโตครับได้บอลแล้วครับกระชากหลบแจ็ค
กลาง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  กลางมากลางมา
เยโตกระชากเยโตกระชากเยโตกระชาก
กระชากกระชาก
ต้องให้บอล เสียบอลให้เดียวครับ
ไม่รู้ทีมไหนเป็นทีมไหนด้วยนี่
เฮียโตครับเฮียโตของบอลอยู่ครับ เฮียโตหักหลบขวา
เตะมุมเตะมุมเตะมุม
ไอทีเอสเอฟซี ครับออกไปครับ
กำลังดูเดือดมากครับตอนนี้
อ้าวแล้วคนนี้มาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งเดียวกัน
ฝั่งเดียวกัน
บอลให้แจ็คแจ็คกะลีนเปิดมาทางขวาครับแจ็คลองดูครับแจ็คลอง
นี่มัน
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้โห ได้นะ ส่งให้จริงใจครับจริงใจผ้าเย็นส่งให้เจโต เจ๋งว่าไงครับเจ๋งโอ้โหเตะอัดเอาลูก
ฉลาดมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีคนลากลากอยู่เลยนี่เห็นไหมขอบสนามมาลากสนามเออ อะไร
ตัวผ้าอยู่ใกล้ๆเลย เสียงไม่เข้ากล้องเลย
อ๋อเข้ามาในสนาม
มุมมาเนี่ยมุมมาเนี่ย เอามุมก็มุมมา
จุกว่า
เฮียโตได้เตะมุมครับ
เจ๋งว่าไงครับเจ๋งฮะล็อกลบเจ๋งยิงโอ้โหไม่เข้าครับสกิดสกัดโดยเดียวครับ เอาเอาแจ็คบอลอยู่ครับ เดี๋ยวโต
หลัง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 
หลอดดางไปแล้วครับ
แหมสาระจะมารับตูน เอากลับไปแล้ว
ยังไง
นักกีฬาเป้าขาดไปแล้วหนึ่งคนครับผม เบมาเบมา
เป้าแต เข้าเป้าแตกเลย
อันนี้เก็บตกนะเนี่ย
เปิดมาให้เดียวครับเดียวปืนเก่า
ไปฝั่งนู้นไม่มีตัวป่าวันแล้วว่ะ
ยังดูเพื่อนอยู่ครับส่งให้บอลเอ้ย
มาอยู่ฝั่งนู้นไปตลอดได้ไหม เอาเอา
ชายชายส่งให้เดียวเดียวปืนเก่าส่งให้
เฮ้ย
โอ้โห
ไปแต่มุมไว้แต่มุมไว้
คอนเนอร์ครับ
แต่มุมไว้แต่มุมไว้สวัสดีครับ เป็นไงน้องชายสบายดีไหม
เนี่ยไม่ขาดถึงบล็อก เอาระวังผม
ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมของ ทางด้าน ประจวบนะครับ
โอ้โห
ประจวบ ประจวบกันอะไรเนี่ย
มาจวบเหมาะ
ประจวบกับไอทีเอ
<laughs> มาจวบกับเหมาะ
ประจวบก็เหมาะแข่งอะ
ประจวบส่งให้เหมาะไปนะ
<laughs> ตอนนี้เหมาะ <laughs> เหมาะเป็นคนคล้องลูกครับเหมาะ
ฟาวครับฟาวครับฟาวครับ เอาใบแดงใบแดง
<laughs> ดูดูดูเทปบันทึกย้อนหลัง
ตั้งกำแพง
ไปหลบเลยไปหลาจะมาเลย
ตั้งกำแพงสองหลาครับ สกัดโดยชายครับชายชายสปีดครับชายสปีด
เอาเอาเอาได้ได้ได้
ไม่โดนไม่ไม่
โอ้ย ไปเหลืองไปเหลืองไปเหลือง อะไรวะไปเหลืองเฮ้ยนั่นนี่ปิดปิดไอ้ไปเหลือง
ไปเหลืองไปเหลือง
ไอ้เหลือง ไอ้เหลือง ไอ้เหลืองใจกันปิดด้วย
โอ้ไม่ไม่ไม่แฟร์เลยครับลุงนี้
ใจใจใจชิมน้ำชิมน้ำ
บอลอยู่ที่ใจครับใจเลี้ยงขึ้นไปครับโดนสกัดโดยเดียวครับโอ้โหเดียวสกัดสองต่อครับ
เจ็บมึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมานะเดี๋ยวบอลออกนะขึ้นมาบอลออกแล้ว
ฝามันอ่ะ
ไปเปล่าเว้ย เอาเข้ามาเอาเข้ามา
ออกออกออก ทำไมไม่เห็นโกเขาเลยวะ ทำไมมาแต่ฝั่งเราวะ
บอลอยู่ที่จริงใจครับจริงใจล็อกหลบไปครับ
ใจน้องน้อง
กระชากจริงใจกระชาก
มุมมุมมุม โทษโทษ
เอาละครับ
ใจลงช่วยหลังมา
ใจ
ไปลุงกินน้ำมีเจ็ดสี
อะไรของมึงอ๋อต้องมีบางไม่อยู่
เตะมุมโดยชายครับเปิดเข้ามา
หน้ามาหน้ามาหน้ามา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงครับเดี๋ยวสกัดขาไปแล้วครับ โยนไปเลยครับออกไปเลย
ต่อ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 
นี่เขาเรียกว่ามีน้ำใจนักกีฬาครับเตะลูกบอลให้เขา
เหนื่อยชีพหาย มีคนเจ็บเว้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอตัวริมเส้นเดี๋ยวจะเสียบให้จมน้ำเลย
<laughs>
ทมทมทม
บอลได้บอลครับ
โอ้โห
ส่งบอลมาที่เจ๋ง เจ๋งส่งให้เฮียโตครับเฮียโตครองบอลอยู่เปิดขึ้นมาครับโอ้โห
ไอ้ไอ้ข้างเลย
ชายได้บอลครับ
สวัสดีครับน้องชายเฮ้ยสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยโดนเด็กหลอกเฮ้ย
ชายยังแย่งกันอยู่ครับแย่งอยู่โอ้ยโดนเด็กหลอกครับ
มาเฮ้ยเฮ้ย
จริงใจกระชากไปครับจริงใจกระชากไปอ้าวส่งบอลให้แจ็คไปแล้วครับ
แจ็คแจ็ค
สงสัยคนนี้จะแบบ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเฮียแล้วเฮียแล้ว
แจ็คได้บอลแจ็คส่งให้เดียวครับเดียวปืนเก่าโอ้โหยิงไม่
แจ็คแจ็ค
ติดครับ
เสียบเลยเสียบเลยมามามา มามามามีมามี
โอ้ยกระชากหลุดแล้วโอ้ยหลุดมาแล้วครับโอ้ยเอาแหมแจ็คยังดักทางบอลไม่ได้ครับ
เฮ้ยเสียบเลยเสียบเลยแจ็คเสียบเสียบ
แจ็คแจ็ค
โอ้ยโดนดักไปแล้ว
ยิงยิงโอ้ยแจ็คยิงโอ้
โอ้ย บอลชื่อครับ
เฮ้ยแต่บอลแต่บอล
ทำไมเหนื่อยจังเลย พอแตกก็สึกแม่นเดียวเลย
แต่มองไปแต่มองไป ครับ แยกหน่อยแยกหน่อยแยกหน่อย
แจ็คได้ใจได้บอลครับใจส่งมาทางด้านปีกซ้ายคือจับบอลให้ใจอ้าวรอครับรอครับ
มาเลยโอ้โห มาแต่บอลอย่างนี้เสีย
โดนสกัดโดยชายโอ้ยฟาวครับ ฟาวครับ
เสียบเลยเสียบเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนผมพี่
ของจริงนี่หว่าตัวนี้ ไอ้รู้สบ้างเด็กจริงอยู่ที่ไหน กรรมการบอกเล่นต่อครับครับกรรมการทำอย่างนี้ครับ
ตัวนี้มา
เจ้าถิ่นกองอะโลกฟ้าไม่ได้
กรรมการไม่แฟร์เลย
เกลียดไอ้นี่จังเลย เกลียดไอ้นี่จังเลย
ไม่พอใจคำตัดสิน
เป็นลูกตั้งเตะจาก
นะ
อะไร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 นี่แต่อัดด้วย
ทาง ประจวบครับ
ล้างข้าวประจวบหมอครับ
เอาส่งมาให้ใจครับใจยังของบอลอยู่ครับ ส่งต่อไปให้ทางกองหลังกองหลังกระชากหลบ ใจว่าไงครับใจว่าไงใจเปิดไปช่องว่างเดียวจริงเอ้ยช่องว่างไปแล้วครับโอ้ยไป
โอ้โห
อะไรวะ
ถ้าไม่ได้คนเปิดนะ
ไม่ไม่รู้ว่าทีมภาคไปเกี่ยวอะไรกับเขาเมื่อกี้
ที่หลังดังกว่านะครับ
อ่า
เป็นลูกเคลียร์ของทาง
เฮ้ยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ไอทีเอสครับ
เขียนครับเขียนครับคิกออฟก่อน
เปิดไปครับเปิดไปให้เดียวครับเดียวปืนกาวส่งให้แจ็คกะลีน
แจ็ค
แจ็คกะลีนดูคนครับ ส่งมาให้เดียวครับว่าไงครับเดียวว่าไงครับส่งมาให้แจ็คแจ็คว่าไงส่งให้เดียว ออกไปแล้ว
ออกออกออก
เป็นลูกทุ่มของทาง ไอทีเอสครับส่งให้ชายชายว่าไงครับชายว่าไงยิงไปแล้วไม่เข้าครับโอ้ยใจใจได้บอลใจกระชากใจกระชาก
โอ้ ย
โอ้ทำอะไรกันทำอะไรกันครับ
ดึงอ่ะโอ้ ดึงอ่ะ
กรรมการไม่เห็นครับ
เอาขอบใจมากเอาลูก
โอ้ย เกือบเข้าแล้วครับ เจ๋งผู้ทำประตูแรกของทีมประจวบไปครับ
สุดยอดครับสุดยอดลูกนี้สุดยอดเลย
ชายเปิดให้แจ็คครับ
ยืนซ้อน
แจ็คแจ็คของบอลอยู่แจ็คของบอลอยู่เปิดให้ชายครับ
ไป
ชายล็อกหลบ โอ้ย
อ้าวหลุดแล้ว
เอาเป็นลูกหลุดของทางประจวบครับ ต้องมาให้โอ้ยมาไงเอาไปแล้ว
โอ้ยสอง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 
เออ
คนละทีคนละทีคนละทีไม่เกี่ยวกัน
ดีใจเผื่อลูกหน้า
เขาบอกว่าหัวเราะดังดังกว่านะครับ
อืม
ดังพุทธภาษิตไทยที่ว่า
ใครกล้าไว้
เซอร์วิสเตอร์เบิร์ก
มันเปลี่ยนอีกแล้วเว้ยมันเปลี่ยนอีกแล้ว
เป็นลูกเกี่ยวของทาง ไอทีเอส ครับ แจ็คของบอลอยู่ครับโอ้ยหลอกไปแล้วหนึ่งทีส่งมาให้เดียวครับเดียวส่งให้ชายชายส่งบอลครับ บอลว่าไงโอ้ยดอดดักแล้วหนึ่งที
ไป
ส่งให้แจ็ค
แจ็คแจ็ค
ยังไม่ออกครับ
เฮ้ย
ยังครับยังไม่ไม่ไม่ทางกองหลังของประจวบ
เจ๊งเขาเยอะทวะ
โอ้ยไม่โดนครับไม่โดนไม่ฟัง โอ้ยเหี้ยเสียบเด็ก
ดูเลยหลักฐานมาแต่ไกลเลย ไหนไหนใครเจ็บ ไปเหลือครับ เอาเอาสิบหลาครับต่อยสิบหลาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นยังนะ
มากระแพงครับกระแพงครับ โอเคครับเฮ้ยไปกระแพงกันดิ
ฟรีคิกของทางประจวบครับ เปิดมาให้จริงใจครับจริงใจบ้างครับของบอลอยู่
โอ้โห
เฮ้ยโดนบอลโดนบอล
ไม่ไม่ฟาวครับไม่ฟาวครับ
เฮียแล้วเฮียแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไงวะ
ของหน้าไปแล้วกัน ได้ไหมอ่ะ
มีช่องมา มีช่องมา
โอ้ย เฮ้ยไม่น่าต่างเลย
อะไรมึงโอ้โห
ได้แล้วเหี้ยตีเนี่ยแหละ
เป็นลูกได้เปรียบครับลูกได้เปรียบครับ เฮียกระชากไปเฮียโตกระชากไป ว่าไงครับเฮียโตว่าไงครับบังบอลครับบังบอลอยู่ครับ เฮียโตกระชากไปแล้วก็หลุดไปแล้วครับบอลมาทางนี้จริงใจว่าไง ยิงไม่เข้าครับจริงใจ
เก็บเก็บเก็บลูกด้วย
ติดตามบอลด้วยครับ
ตามบอลด้วยครับ แก้ว
ไปแล้วเดี๋ยวเลย เฮ้ย ใครเสียส่งแดดกูแจกใบเหลืองด้วย
อายุยังไม่ถึงอายุไม่ถึง
ถึงยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะไม่แดงไม่มี
เป็นลูกตั้งเตะของทาง ไอทีเอส อ้าว เตะยังไง
เดี๋ยวลบเดียวก่อน ไม่ได้อยู่ทางเดียวไม่ได้แน่
แจ็คกะลีส่งให้บอล บอลส่งให้ชายครับชายล็อกหลบไปหนึ่งทีครับ ดูแล้วดูคนส่งให้เอ้ย
ทงครับทงครับได้ทงครับ ทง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 
ทุ่มโดยฝั่งประจวบ ได้ล็อกหลบล็อกสองหลบสองหลบสาม แล้วก็เปิดส่งเดชไปเลยครับ
นึกว่าส่งให้คนส่งเดช
เครียดเลย
อะไรวะเฮ้ยไอ้สิกดิกา
ดูท่าจะจ้างกรรมการไหม
ไป
จ้างไปเปล่า
ไปญี่ปุ่นไป
โอ้ยโอ้ย
โทษทีโทษทีไม่เจ็บเลย ใจใจขึ้นมา
ไอ้ของบอลครับเปิดไปให้ทางด้านแบ็ค ส่งให้ใจครับใจสปีดตามบอลครับกระชากกระชากกระชากไปแล้วครับโอ้ยเข้าไปอีกแล้ว เป็นประตู ของ
<laughs>
การแสดง
โอ้
การแสดงความดีใจ ของทั้งสองทีมเลยครับ
ที่แตกมาแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ที่โดนสองเข้าเบ้าตาทีนึงใครสองวะ
เอ้าเดี๋ยวหลุดมาแล้วครับหนึ่งคนครับเดี๋ยวว่าไงครับเดี๋ยวฟังบอลอยู่
เสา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 
เป็นลูกตั้งเตะของทางประจวบ อ้าวนักกีฬาไปไหนครับน่ะ
เยี่ยวครับเยี่ยว
ดูอยู่ที่ทางเฮียโตครับเฮียโตมอง มองคนครับ เฮียโตเต้นแรปครับ เปิดตามช่องมาจริงใจจริงใจเปิดเลยโอ้เจ๋งเจ๋งมาไงครับ เจ๋งมาไงครับของบอลอยู่เจ๋งของบอลอยู่ครับมองผู้เล่นเพื่อนครับ เจ๋งโอ้โหเจ๋งล็อกหลบโอ้ยโอ้ยผิวไหวครับผิวไหวผิวไหวโอ้ยไม่เข้าครับ อ้าว ใช่ บอลอยู่ที่เฮียครับเฮียกระชาก ไปครับ ทุ่มไกลจากเดียวครับมงได้ครับแจ็คเปิดมาให้ชายครับชายทำไงครับ ผู้เล่นของประจวบ ได้ทุ่มของทางประจวบคีรีขันธ์ อ้าวทุ่มไกลส่งให้เฮียโอ้ยโอ้ยเฮีย เดี๋ยวส่งให้เจ๋งครับ
นี่ส่งให้เลย
โอ้ย
เอาไปแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวผมจ่ายให้ลูกผมจ่ายให้
ไม่ได้ครับ เสกโซแล้วเสกโซแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างโน้นมีคนไหม
สบายดีไหมอีกทีม
สบายดีไอ้เฮ้
โอ้ยตายตายตายว่ะ ตอนนี้นะครับแข่งท่ามกลางผู้ชมห้าหมื่นแปดพันคนครับผม คิดไปเองครับห้าหมื่นแปดพันคน ไอ้วุฒิโดนแล้ว
บอลอยู่ที่แจ็คครับแจ็คล็อกหลบไปครับส่งให้ชายชายของบอลส่งให้
ได้ บอล
บอลครับเอา
ได้ไหม
สไลด์พลาดครับยังล็อกหลบไปได้ครับ
เฮ้ย
เสียงของบอลอยู่ครับเสียงของบอลอยู่ครับ
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออก
ของบอลอยู่ครับมองผู้เล่นครับ
ร้อนแล้ว
โดนกดดันครับโอ้ยไปฟาวไปฟาว
เล่นต่อดิเล่นต่อเล่นต่อ
ไปฟาวครับ
เดี๋ยวออกไปเพครับไปเพครับกรรมการอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของบอลครับเดี๋ยวว่าไงครับมองเพื่อนครับส่งให้บอลบอลส่งให้เดียวเดี๋ยวว่าไงครับ
ขวาเนี่ยขวาเนี่ย
เดี๋ยวบอลเอาบอลเอาเดี๋ยว เดี๋ยวยิงไม่เข้าครับติดทางผู้รักษาประตูของทางประจวบ กระชากครับโอ้ยกระชากครับโอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปทางหน้าแล้วครับ โอ้ยอ้ายเสา เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วครับเป็น ประตูที่ห้าของทางประจวบครับ
โอ้ยมองเห็นลูกกอล์ฟเว้ยมองเห็นลูกกอล์ฟว่ะ เฮ้ยเอาได้ได้อยู่ฝั่งโน้น ได้อยู่ฝั่งโน้น
ฝั่งนี้ไม่มีเลย ไม่ตอบเกมนะให้ไปเลย
ได้อยู่ฝั่งโน้นเลย
โอ้มีคนแล้ว เอลงมาแล้ว เอาเอลงมาแล้วอีดีกับดีกับมาดิ
ได้อยู่ฝั่งนี้ ได้อยู่ฝั่งนี้ไปขึ้นไป ไปขึ้นไป อันนี้ฝั่งนี้เพิ่มไปฝั่งนู้นแล้ว
อ้าว ผมเป็นผู้รักษาประตูเอง
เนี่ยคนที่สองเสื้อเพิ่มมาแล้ว นี่อยู่ฝั่งเจ๊เหมือนเดิม
ปากแตก
อ่า ฝั่งนู้นเพิ่มเป็นหกคนแล้ว หกแล้ว
ทีมเวิร์กต่อทีมเวิร์ก
เฮ้ย
ทีมเวิร์ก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 
เฮ้ยอย่าขยับตัวมา เร็วมาครับมาครับ เดี๋ยวขยับกองครับขยับกองครับ ขยับกองครับ
เดี๋ยว
อะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร ไปเลยครับผม
เต็งเต็งเต็ง สู้ไม่ได้ขอคนเพิ่มแล้วขยับโกอีกอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยไปไป
เฮ้ยเอาเข้ามาได้ เอกเอก
ใหญ่ไปเปล่า
โอเค โอเคโอเค
แค่นี้ก็พอขนาดแค่นี้โดนไปห้าลูกเลยเฮีย
เล็งเล็งเล็ง
แซมเข้ามาเลย เดี๋ยวอยู่ฝั่งไหนนะพี่เหมือนใช่ปะ
เดี๋ยวไปไหนแล้ว
นะคนนะทางนู้นกินน้ำ
โอ้อะไรเนี่ย
วิ่งมาชน
อะไรวะ ขวางทางบอลอ่ะ โอ้ยแม่ ขวางทางบอลอ่ะ
บอกไปบอกไปบอกไป
บอล
ข้าง เลยครับเลยครับ บอล แจ็ค มาดิไปดิ
หน้าดักโอ้โหเลย
ใช่
ไป
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า
เก็บด้วยเก็บด้วย
งานเข้าเลย
ไอ้ช่วยทำไมอ่ะ
โอ้โห
กำลังสาวเลยเว้ย
ผู้ชมนี่คือผู้ชมครับ
เอากุ้งไหม เอ๊ะ
แฟนบอลไม่ไม่ไม่ใช่แฟนเอกับกับแฟนเดี่ยวแล้วเนี่ย
เราต้อง เติมเกมทางปีก
อ้าว อ้าว เข้านี่เสียหายเสียหายทุกคนเดียวเลยอ่ะ โอ้โห
สุดหน้าแล้ว
กูเข้าไปเล่นหลังตั้งนาน
โอเว่น โอเว่นฮากิฟ เก็บอย่างเดียวตัวนี้
ไปง่ายๆเลยง่ายๆ เฮ้ยโอ้โห
เร็วใจไป
<laughs>
น้องเนี่ยน้องเนี่ย
โอ้โห ไปทำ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  เฮ้ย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 
โดนใครโดนใคร
โดนเฮียโดนเฮียโดนเฮีย
อย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงเนี่ยอย่าโกงอย่าโกง
เย้บอล โอ้
แจ็คมองเหรอ
ไม่กล้าเข้าบอลเลยเดี๋ยว
ครับเป้าครับเป้า
นี่ ชนอ่ะวิ่งมาชนอ่ะว้าววิ่งมาชนอ่ะ สิบล้านสิบล้านครับกำแพงครับเจ็บนะเนี่ย สองร้อยสิบห้าหลาเลยเอ้ากำแพง ล็อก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 
แล้วไปแล้ว
นอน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 
แฮนบอล
แฮนบอลแฮนบอลบอลทูแฮนบอลทูแฮน
แฮนบอล
บอลทูแฮนบอลทูแฮน
ไปกันไปกัน
มุมมุม
เหนียวด้วยตัวนี้
ในมุม
เหนื่อยอ่ะ
ไอ้แน่ไอ้แน่
มาสองตัวเลย
โอ้ยเสียเสาเสียเสา
เท่าไหร่แล้วเนี่ยอาศูนย์อ่าสบายสบาย
จะยิงแปด
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เอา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  โอ้โหยิงอย่างสวยงามบอกเข้าลูกนี้ พบกับตู้เราสู้ไม่ได้ทุกคน ทำไมยัดวิ่งดีใจเลยดิวิ่งดีใจเลยดิไอ้เรายิงข้างตัวเอง สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์
เอารับรับรับ
ลูกนี้ลูกคันเร็วมาตัวจริงเลยครับ มองสวยงามมาก
โอเค
กี่นาทีละ
ยี่สิบสี่ห้าสิบสอง
ฝั่งโน้น ฝั่งนู้นไม่มีคนครับ ยิงยังไงก็เข้า
จ้างมาเก็บบอลอย่างเดียวฝั่งนู้น
โอเค พอก่อนพอก่อน
มาจริงนะ
กดหยุดเลยกดหยุดเลย ผมลูกพอแล้วครึ่งโลพอแล้ว
รอก่อนรอก่อน
อ่า